สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Midnight with MarchMellow นะครับ พวกคุณเคยได้ยินตำนานของวัดที่ไม่มีอยู่จริงในแผนที่บ้างไหมครับ เป็นวัดที่แม้แต่คนท้องถิ่นก็ไม่กล้าเข้าใกล้ เป็นวัดที่ว่ากันว่าไม่มีทางเข้า และที่น่ากลัวกว่านั้นครับ เป็นวัดที่ไม่มีทางออกครับ วันนี้เราจะพาพวกคุณไปสำรวจหนึ่งในตำนานสุดลึกลับที่เขย่าวขวัญที่สุดของเมืองไทย เป็นเรื่องราวของวัดต้องห้าม ที่แม้แต่ จี พี เอส เองก็ยังหาไม่เจอครับ เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว คือมันมีข่าวลือข่าวลือหนึ่งครับจากชาวบ้านในจังหวัดทางภาคเหนือ ที่ว่ากันว่ามีวัดแห่งหนึ่งอยู่ลึกเข้าไปในป่า แต่ว่าไม่ปรากฏในแผนที่ใดๆ เป็นวัดที่ไม่มีชื่อ ไม่มีป้าย ไม่มีทางเดินชัดเจน ซึ่งใครที่เดินเข้าไปแล้ว ก็มักจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย และบางคนครับที่รอดออกมาได้ ก็ได้เล่าให้ฟังว่า พวกเขาเหล่านั้นเห็นพระในจีวรสีดำ เดินวนๆอยู่รอบๆวิหารเก่าๆ ที่มีรูปปั้นพญานาคล้อมรอบวัดเอาไว้ และอยู่ๆ ก็ได้ยินเสียงสวดมนต์ที่ไม่ใช่ภาษามนุษย์ เสียงเสียงนั้นเหมือนเรียกให้เข้าไป ลึกเข้าไป ลึกเข้าไป และลึกเข้าไป และเมื่อพวกเขารู้ตัวอีกที ก็ไม่มีใครอยู่รอบๆตัวแล้วครับ นักสำรวจกลุ่มหนึ่ง เคยพยายามเข้าไปสำรวจพร้อมกับเครื่องมือ จี พี เอส โทรศัพท์ดาวเทียม แต่พอพวกเขาเข้าไปถึงจุดที่คาดว่าน่าจะเป็นพิกัดของวัดนั้น อุปกรณ์ทั้งหมดกลับใช้งานไม่ได้ เข็มทิศนั้นหมุนวนไม่หยุด สัญญาณก็ขาดหาย และสิ่งที่น่าตกใจที่สุดก็คือ ที่แห่งนั้นไม่มีเงา แม้แต่ในตอนกลางวันเลยครับ และเมื่อพวกเขากลับออกมา ภาพที่บันทึกไว้ทั้งหมดก็ได้หายไป ในกล้องมีเพียงแต่ภาพดำสนิท กับเสียงกระซิบที่ว่า พวกเจ้าเข้ามาทำไม พวกเจ้าเข้ามาทำไม หนึ่งในเรื่องเล่าจากคนท้องถิ่นก็คือ มียายแก่คนหนึ่งในหมู่บ้านใกล้ๆ ได้เล่าว่า วัดนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อกักขังบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ มันไม่ใช่วัดเพื่อที่จะให้คนเข้าไปสักการะ และสิ่งที่ถูกขังเอาไว้ ก็ไม่ได้ต้องการให้ใครรู้ว่ามันมีตัวตนอยู่ ยายแก่เตือนว่า ใครที่ได้เห็นวัดนี้แล้ว อย่าได้คิดที่จะเดินเข้าไป แต่ให้ถอยหลังกลับ ก่อนที่สิ่งที่อยู่ในวัดจะจำหน้าของเราได้ ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าวัดนี้มันมีอยู่จริงไหม หรือมันเป็นแค่เรื่องเล่าขู่เด็ก เพื่อไม่ให้เข้าไปเล่นในป่า แต่คำถามสำคัญก็คือ ถ้าวัดนี้ไม่มีอยู่จริง แล้วคนที่หายเข้าไป เขาเข้าไปที่ไหน บางทีแล้วคำตอบอาจจะอยู่ในป่าลึก หรืออยู่ในมิติอื่นที่เราไม่ควรเข้าไปครับ